สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับ บริษัท World Media Success จำกัด เสนอรายการ คนดีสังคมดี สนับสนุนคนดีสังคมดีโดยโอโซนพาร์คซิตี้
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคนดีสังคมดี รายการที่ส่งเสริมคนดีต้นแบบ และการแบ่งปันช่วยเหลือกันในสังคมประเทศค่ะคุณผู้ชมคะในภาวะปัจจุบันนะคะ เราต้องเผชิญทั้งปัญหาเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็ปัญหาวิกฤตโควิดค่ะ ทั้งในประเทศเราแล้วก็ต่างประเทศนะคะ วันนี้ค่ะเรามีแนวทางเรื่องของการสร้างงานสร้างรายได้ สร้างอาชีพนะคะ ที่น่าสนใจมากทีเดียวจากพันจ่าอากาศเอกดร.ประกอบกล้าหาญวันนี้ท่านจะมาพูดคุยกับเราเรื่องนี้ค่ะค่ะคุณผู้ชมคะสัปดาห์นี้นะคะ เรายังคงอยู่กับท่านพันจ่าอากาศเอกดร.ประกอบกล้าหาญนะคะ ซึ่งท่านมีแนวคิดที่ดีนะคะ แล้วก็แนวทางการแก้ไขหรือเรื่องของการสร้างงานที่ดีๆมาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านคะในขณะที่ปัจจุบันนี้นะคะ สถานการณ์โควิดเอง แล้วก็สถานการณ์ปัญหาการว่างงาน คนถูกลอยแพเลิกจ้างต่างๆ ทั้งในบ้านเราและต่างประเทศเนี่ยทั่วโลกก็ตกงานกันหมด ท่านมองสถานการณ์แบบนี้ยังไงคะ
ข้าพเจ้าสร้างมนุษย์ขึ้นมาให้อิสระทางความเชื่อ แม้แต่ตัวพระองค์เองท่านก็ไม่ได้บังคับให้เราเชื่อ หมายถึงอะไรหมายถึงว่าคนเราเกิดมา เป็นนายของตัวเอง ไม่ต้องไปเป็นลูกจ้างใครมีอิสระทางความคิด เป็นเจ้าของธุรกิจใช้ชีวิตอย่างเสรีมีความสุขลองนึกถึงชีวิตตอนวัยเด็กว่าเราเป็นยังไง นั่นคือต้นแบบของชีวิตที่แท้จริง ไม่ต้องมีความวิตกกังวล คนไทยเราถูกอยู่ในกรอบในขณะที่โลกไปไกลแล้วเราจำเป็นต้องมีโลกทัศน์เปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเทคโนโลยีใหม่ๆที่เกิดขึ้นตลอดเวลา เมื่อปี 1986 ผมได้รับทุน IMAT ไปเรียนด้านการข่าวที่ฮาวายสหรัฐอเมริกาเป็นปีที่กำเนิดอินเทอร์เน็ต เริ่มใช้ในหน่วยข่าวกรองของสหรัฐผมรู้ทันทีว่านี่คือสิ่งมหัศจรรย์ใหม่ของโลกปัจจุบันอินเทอร์เน็ตมีอิทธิพลต่อธุรกิจและทุกกิจกรรมทั้งสื่อสังคมออนไลน์ Facebook Instagram Line Twitter และอีกมากมายและตอนนี้เรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคของ Decentralized Currency Blockchain Bitcoin Ethereum และอีกเป็นหมื่นโทเค็น นั่นหมายถึงว่า กระแสทุนและกระแสการเงิน จะไหลแบบไร้ขีดจำกัดและกำลังจะหมดยุคของ Fiat Currency ที่ไม่มีรัฐบาลประเทศไหนควบคุมได้อีกต่อไปทุกอย่างเป็นไปตามกลไกของตลาดและกฎของ Demand Supply
ท่านคะแล้วสถานการณ์เศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยนะคะ ท่านมีแนวทางการสร้างงานสร้างอาชีพยังไงบ้างคะ
ในยุคของ Globalization หรือโลกไร้พรมแดน ก็จะมีการลงทุนแบบไร้พรมแดนเช่นกัน ตอนนี้เด็กยุคใหม่เก่งกว่าเราเยอะ มีความคิดเป็นของตัวเอง เขาสามารถจะเข้าถึงคลังความรู้มหาศาลบนอินเทอร์เน็ต เด็กมัธยมมหาลัยมีการเทรดหุ้นในต่างประเทศแล้ว บางสถาบันการศึกษาอย่างเช่น มหาลัยราชภัฏสวนสุนันทา กำลังเปิดสอนการเทรดหุ้นในต่างประเทศ โอโซนพาร์คซิตี้ เปิดสอนฟรีให้กับผู้ที่สนใจ ที่ทุกคนสามารถที่จะเรียนรู้และทำเงินได้จริง พร้อม demo account มูลค่า 2 ล้านเหรียญ สามารถสร้าง trade signal ขายให้นักลงทุนนำไปทำการ Copy Trade ได้อย่างต่ำ10 เหรียญ สมมุติว่ามีนักลงทุนมาซื้อ 1 ล้านคน ก็คือ 10 ล้านเหรียญ เราเปิดรับผู้สนใจ 10 ล้านคน ตั้งแต่เด็กประถมมัธยมมหาลัย และก็บุคคลทั่วไป เรามีระบบพร้อมเหมือนข้าวที่ตักเตรียมไว้ในจาน ที่เหลือแค่เอาช้อนตักใส่ปาก เส้นแบ่งของความสำเร็จอยู่ที่การลงมือทำ
คุณผู้ชมคะวันนี้ก็คงจะได้มุมมองสาระที่ดีในเรื่องของการสร้างงานสร้างรายได้ในภาวะโควิด -19 ที่เศรษฐกิจทั้งบ้านเราแล้วก็ทั่วโลกนะคะเดินไปลำบากต้องขอขอบพระคุณท่านพันจ่าอากาศเอกดร.ประกอบกล้าหาญที่มาพูดคุยกับเราวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ ปัญหาสังคมจะหมดไปถ้าคนไทยสำนึกดีเป็นคนดีของสังคมนะคะคนดีสังคมดีวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะติดตามคนดีสังคมดีได้ใหม่พุธหน้าเวลา 13:55 น.สำหรับวันนี้ลาไปด้วยพระบรมราโชวาทของในหลวงรัชกาลที่ 9 สวัสดีค่ะ
การปิดทองหลังพระนั้นเมื่อถึงคราวจำเป็นก็ต้องปิด ว่าที่จริงแล้วคนโดยมากไม่ชอบปิดทองหลังพระกันนัก เพราะนึกว่าไม่มีใครเห็น แต่ถ้าทุกคนพากันปิดทองแต่ข้างหน้า ไม่มีใครปิดทองหลังพระเลย พระจะเป็นพระที่งามบริบูรณ์ไม่ได้ พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่ 9 ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วันที่ 25 กรกฎาคม พุทธศักราช 2506